ตรงปีป้ายตรงรุ่นปี สิบหก ค่ะ เกียร์ manual พวงมาลัย power นะคะเบาะหนังสี่อ่าเบาะหนังสามแถวเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะปูพื้นเรียบร้อยนะคะคอนโซลเรียบร้อยคันนี้ซื้อไปขับได้เลยขับอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะวันนี้พบกับพี่ขวัญอีกแล้วรอบเย็นนะคะวันนี้เช่นกันเอาปีใหม่ๆมานำเสนอเลยนะคะฮอนฮูกวาแหวน สี่แปดสามสาม นะคะตรงปีป้ายตรงรุ่นปี สิบหก ค่ะ เกียร์ manual พวงมาลัย power นะคะเบาะหนังสี่เบาะหนังสามแถวเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะปูพื้นเรียบร้อยนะคะคอนโซลเรียบร้อยคันนี้ซื้อไปขับได้เลยขับอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าท่านลูกค้าอยากได้เบาะสี่แถวกระซิบข้างหูพี่ขวัญนิดนึง พี่ขวัญเปลี่ยนให้ได้ทุกคนใครอยากได้แบบไหนพี่ขวัญเปลี่ยนให้ได้หมดขอแค่กระซิบนิดนึงกระซิบความในใจนิดนึงเพราะพี่ขวัญไม่สามารถอ่านใจลูกค้าได้ออกทุกคนนะคะบางทีอาจจะชอบคันนี้พี่ทะเบียนนี้พี่แต่อาจอยากได้เบาะสี่แถวเพื่อไปทำมาหากินวิ่งนักเรียนเพื่อไปวิ่งร่องรับนักเรียนได้เยอะๆแต่วันนี้พี่ขวัญเอาคันนี้มาเสนอก่อนถ้าไม่ถูกใจมุมไหนอยากเปลี่ยนอะไรสะกิดพี่ขวัญอย่างที่บอกปี สองพันสิบหก เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน พวงมาลัย power เบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวเดี๋ยววันนี้มาชมกันว่าสวยแค่ไหนหน้าใหม่หน้าหล่อหน้ากันดั้มหน้าทรานส์ฟอร์เมอร์หล่อที่สุดในรุ่นแล้วดูภายในค่ะสะอาดสะอ้านเงาดำขริบนะคะไม่มีรอยสะเก็ด ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะมีรีโมทด้วยเป็นไงล่ะมีทีวีติดเรียบร้อยนะคะอ่ะคันนี้นะคะมีคอนโซลชุดนี้ให้ด้วยคุณลูกค้าจะนั่งก็ได้นะคะหรือมีอ่านี่เลย บางคนบอกไม่เอาพี่ผมอยากเปลี่ยนเบาะเป็นสี่แถวเปลี่ยนเลยค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญเปลี่ยนให้ใครอยากได้เป็นเบาะสี่แถวเพื่อไปวิ่งนักเรียนแต่อยากได้รถปีใหม่อย่างนี้สะกิดพี่ขวัญมาพี่ขวัญเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนให้ทั้งคันเลยนะคะนี่ค่ะดูทางขึ้นทางลงนะคะยังกิฟอยู่เลยนะ สวยงามนะคะดูดิคะเนี่ยแล้วลอกตรงประตูยังไม่มีการไม่มีสลงสนิมเลยเดิมๆด้านหลังนะคะเป็นเบาะสามแถวเนี่ยมันจะเป็นเบาะวีนะสวยๆเดิมๆพื้นใหม่ๆค่ะคุณลูกค้าขาอันนี้เพิ่งมานะพี่ขวัญบอกนิดนึงเพิ่งมานะพี่ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นแม้แต่จุดเดียวมาเดิมๆอย่างนี้เลยเห็นๆอย่างนี้เลยนะคะตะเข็บเดิมเงาเดิมนะคะอ่าซูมด้านหน้านิดนึงซูมด้านหน้านิดนึงนะคะระบบไฟฟ้าค่ะระบบไฟฟ้าค่ะน็อตน็อตสวยมากค่ะตะคงตะเข็บสวยมากค่ะพี่ขวัญขอดูเลขไมล์นิดนึงเปิดเผยกันไปเลยค่ะไม่ต้องมาอ้ำอึ้งเลขไมล์นะคะไม่หลายไม่เยอะไม่เกินไปคุณใช้งานต่อได้เลยนะคะเป็นไงคะหม้อลมเบรกสายท่อยางทุกอย่างนะคะใหม่กริบเลยนี่ไม่ได้เช็ดนะ พี่ขวัญดูยังไงอย่ามาหลอกตาอย่ามาจกตาแหมก็เช็ดเอาฝุ่นเนี่ยฝุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่นนะคะ มาร์กจุดต่างๆอยู่ครบหมดนะคะ คุณลูกค้าขาใครได้คันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขอโชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ